ไหนน้องผม
เอาซ้อนซ้อน ฟ้าใสซ้อน
อย่ามาสอนอย่านอน
ไปอยู่บนบก บ้า
ข้าแต่ย่านหมาอยู่มันสิได้สอนบ่
ออกเร็วๆไอพี่จับ แหม่ ถอดรองเท้าแล้วก็ลงไปเลย
อืม
หมอหน่อยเหรอ
นี่นี่เด้นั่นเด้
ลายานะตัวหลา
บ่ สิย้านหยังหมามันบ่กัดดอก
หมามันจะชอบตัวลา
เบิ่งเบิ่ง
ปูแต่
ปูเอาปูใส่
มันบ่หนีเพราะมันตัวน้อย
ไป
ตัวมัน
เอาอ่ะ
เอาไปถือ
ต้องสอนแง่งๆมันจะใส่ขั้นมันถ้าสอนคอยมันก็ขั้นมัน
ว้ายตกใจหมด สอนให้แบบนี้
มันก็หนีไปเนาะ
มันหนีเร็ว มาใส่
เอา เดี๋ยวพ่อหมกว่าเนาะนะเด้อปูหลายโตนั่น
เอามามามา ปูหลายโต
มันแต่ปูเนาะ
เอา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 ลูกเอา
ปูหลายโตจังเลยอะ
เอาขึ้นไปหยังนี่ตั้งนี่จ้ะ
ปูหลายโต
อาศัยยิ้มสวยหน่อย
นั่น
เอ้า
นั่นได้อีกแล้ว
มาเอาเร็วยายได้แล้วเร็ว
เอ้า นู่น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 ไปยิ้มให้บอก เอาเร็ว
โอ้ บาด
ไม่
เยอะไหมบัดนี้เยอะไหม
ได้ไหม เออจะพอได้อยู่
อย่านะ
หอดปลาต้นน่ะ
ปลาหน่อยบ่
อือ
แม่
ปลามันออกมาต้นน่ะ
แม่ตอนเช้าลาเห็น
กูล่ะ
เอิ่มปลาไม่กระโดดน้ำอยู่บ้านเฮา
ใส่ ปลาหน่อยนะ
อือ
แม่
นั่น
แม่วาด เมื่อเช้าแม่บ้านลาเห็นปลาหน่อยแม่นบ่มันกระโดดอยู่ในบ้าน
นั่น นี่จะปลา ลูกปลาออกมา มาใส่
เดี๋ยวมันเอาหนักว่าเลยวะ
มองยุบยุบลูกปลา
ดูหัวมันได้วะ ใจอุ้ย
เอาหมดมือ ปลาถึงหน่อยปูน้อยน้อยนึง ปวด มีแต่ลูกปลา
มีแต่ลูกปลา
มันแต่ปูเนาะ
ปูหลายอยู่
อาลิสามาเลยมาเลยจุ๊บจุ๊บ